สวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในครั้งนี้นะฮะ เท่าที่คุณดูจากหน้าปกผมเนี่ย คุณน่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นเกี่ยวกับซีรีส์ Master Class นั่นเองนะฮะ ซีรีส์นี้เราจะพาทุกคนมาสร้าง Creator OS ครับ หรือระบบของ Creator นั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะเป็น Creator หรือไม่ได้เป็น Creator ก็ตามนะครับ คุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะ แล้วก็เอาไปปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้กับหน้างานของคุณได้นะครับ และแน่นอนครับปัญหาของ Creator ที่ผมจะเล่าก่อนเข้าไปในคลิปแรกเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีปัญหาในเรื่องนี้ครับ งานเยอะ แต่ไม่รู้ว่าอะไรสำคัญที่สุด มีไอเดียเยอะ แต่ก็กระจัดกระจายไปเยอะมากเหมือนกันนะฮะ ผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้เนี่ยใช้ ClickUp เพื่อสร้างเป็นระบบกลางในการทำงานของตัวเองนะครับ จริงๆแล้วนะฮะ Creator หรือใครหลายๆคนนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้เหนื่อยเพราะงานเยอะฮะ แต่เหนื่อยเพราะมันไม่มีระบบที่ชัดเจนครับ ไม่รู้จะทำตรงนี้ก่อนหรือส่วนไหนก่อนนะครับ และสุดท้ายเนี่ยเราก็เอาเวลาและพลังงานเราทั้งหมดเนี่ยไปอยู่กับสิ่งที่มันไม่จำเป็นที่ต้องไปทำด้วยซ้ำมันก็เลยเหนื่อยเปล่านั่นเองนะฮะ มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าสมมติเรามีระบบที่ชัดเจนเป็นของตัวเองนะครับ ผมขออนุญาตเล่าโครงสร้างซีรีส์นี้ก่อนแล้วกันเนาะว่าเราจะพาไปทำอะไรนะฮะหนึ่งครับเราจะสร้าง space ขึ้นมา 1 อันนะฮะสองเราจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอยู่ประมาณ 2 ตัว 3 เราจะมี status ที่ใช้ในรูปแบบการทำงานของ Creator อยู่ประมาณ 5-6 อันครับ และ Custom Field หรือฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยที่เราเอามาไว้ tracking งานเนี่ยอยู่ไม่กี่ส่วน แต่ทุกส่วนนะเป็นส่วนที่ simple แล้วก็ impact นะฮะ5ครับ ผมจะสอนระบบ Automation ด้วยนะฮะ เราจะใช้ระบบ Automation นะมาช่วยให้งานของเรานะง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกคนทำได้แน่นอนฮะไม่ยุ่งยากเลยนะระบบส่วนนี้นะ และสิ่งสำคัญนะครับ เมื่อเราได้ทั้งหมดขององค์ประกอบพวกนี้มาประกอบรวมกันฮะ เราจะได้ระบบที่สามารถใช้จริงได้ฮะ แล้วระบบนี้นะผมก็ใช้จริงในส่วนตัวของผมด้วยนะแต่ผมจะเอายกตัวอย่างในงานของผมให้ดูเนาะ แล้วก็มันสามารถทำให้ผมเนี่ยลงงานได้สม่ำเสมอครับ ไม่วุ่นวายกับงานยิบๆย่อยๆที่มันไม่จำเป็นเนาะ ผมเชื่อว่าคุณเองก็คงไม่อยากทำงานอะไรที่มันดึงพลังงานแล้วไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำใช่ไหมครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ถ้าคุณอยากทำงานน้อยลง และอยากได้ผลลัพธ์มากขึ้น เราไปดูที่ EP ต่อไปกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ผมใช้จริงใน Workspace เลยดีกว่าเนาะว่า Workspace ผมอ่ะมันเป็นยังไงบ้างสำหรับงานช่อง YouTube ช่องนี้นะฮะ อ่ะ มาดูด้วยกันเลยครับ ทุกคนเห็นไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวซูมก่อน อ่ะโอเคครับ นี่คือ Workspace ของผมที่ผมใช้นะ แบบใช้จริง ๆ เลยนะครับ นี่แล้วสิ่งนี้ก็คือผมกำลังทำคลิปตัวนี้อยู่นั่นเองนะฮะก็คือตัว EP 0นั่นครับ อ่ะสมมติตัวนี้มันเป็นช่องของคุณใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาสร้างนะเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อน แล้วก็จะมีโฟลเดอร์เนาะ เห็นไหมฮะ มีโฟลเดอร์เดียว แต่ที่ผมบอกว่าจะพาคุณสร้าง2โฟลเดอร์มันจะได้แยกหลายสิ่งหลายอย่างอย่างชัดเจนเนาะ เผื่อคุณเป็น มีทีมคุณสักคนหนึ่งเป็น Editor หรืออะไรด้วยเงี้ยมันจะได้ดูง่ายครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองคือผมเป็น Editor อยู่แล้ว ก็เลย ส่วนนี้มันเลยไม่จำเป็นสำหรับผมนะฮะ แต่ก็ whatever ครับ มันยืดหยุ่นกันได้เนาะต่อไปครับก็จะมี list สำหรับการลงไอเดียครับ ถ้าสมมุติเรามีไอเดียอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็จะมา ทำได้นะฮะ แล้วหลังจากไอเดียเรามีชื่อไอเดีย เรามีข้อมูลไอเดียต่างๆนานาเนาะ ทีนี้เนี่ย เมื่อเรากด approve ครับ ระบบ automation เนี่ย มันก็จะ ย้ายมาอยู่ใน list นี้ให้อัตโนมัติครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะพาคุณทำแบบนี้เลยนะแบบผมที่ผมใช้เลยนะครับ เนี่ยกด approve ปุ๊บอ๋อ ยังไม่นี่ฮะเราต้องกดด้วยนะครับว่า มันเป็นอยู่ใน channel ไหนนะครับ เพราะมันมี 2 รายการใน ช่องของผมเนาะไม่ไปฮะอ่ะ โอเคนะครับ เมื่อกี้มันหายไปแล้วนะฮะ มันมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ทีนี้เนี่ยคุณก็ทำได้เลยเหมือนผมเลยนะฮะ มีงานยิบงานย่อยอะไรทำให้มันเสร็จนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็แค่มากดon air นะฮะ ถ้าสมมติมันเสร็จแล้วเนาะ on air ครับ เมื่อกด on air แล้วฮะ มันก็จะย้ายมาโฟลเดอร์ที่มัน on air แล้วนั่นเองนะครับ หน้างานตรงนี้เราจะไม่ได้รกเนาะ สมมุติคุณคิดสภาพว่าคุณมีหน้างานสัก 10-20 อันสิ ผมว่ามันก็คงจะรกมากนะฮะ ใช่ไหมฮะ มันก็ต้องย้ายโฟลเดอร์มาไว้ตรงนี้เนาะ เห็นไหม เนี่ยก็คืออันนี้ก็คือตัวอย่างนะฮะ แต่ส่วนนี้ก็คือใช้จริงนะครับ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับทุกคนก็ ทุกอย่างมันก็จะใช้ระบบ automation มาช่วยในการคลิกการย้ายอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมครับมันง่ายมากนะครับทุกคน ผมเชื่อว่าถ้าผมทำได้ทุกคนก็ทำได้เช่นกันครับ ไม่ยากเลย งั้นเราไปเริ่ม EP แรกกันเลยดีกว่าเนาะ ไปกันครับ